สวัสดีครับปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินไซส์ใหญ่นะครับที่เหมาะสำหรับการพัฒนาโครงการต่างๆนะครับ ตัวที่ดินเองเนี่ยเขาตั้งอยู่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องนครราชสีมา อยู่ในโซนToscanaนะครับ ที่ดินทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็น2โฉนดนะครับ27 ไร่กับตัว1ไร่3งาน นะครับ ที่ดินแปลงนี้เขาตั้งอยู่บนเนินนะครับ มองเห็นวิวผากระดาษนะครับ เห็นวิวเขาใหญ่ทั้งเทือกเลย และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามองเห็นฝั่งของหอเอนเมืองพิซซ่า อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามองเห็น กลุ่มหมู่บ้านToscanaนะครับ วิว 360 องศานะครับ แปลงนี้ ทำเลที่ตั้งถือว่าเป็น the best อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นทำเลที่ดีมากๆ ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลแปลงนี้โดยประมาณนะครับอยู่ที่ 417 เมตรนะครับ ที่ดินแบ่งออกเป็น2โฉนดนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย 29 ไร่ 1 งาน 48 ตารางวานะครับ มีถนนส่วนตัวนะครับ เข้าหาแปลงจากถนนเส้น 3052 เลย ตัวที่ดินเองเนี่ยเขาอยู่ไม่ไกลจากToscanaนะครับ ระยะจากแปลงไปจนถึงToscanaเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 700-800 เมตรนะครับ วิวที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นวิว หมู่บ้านToscanaทั้งหมดเลยนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งทางทิศใต้เนี่ยก็จะเป็นวิวเขาใหญ่ทั้งเทือกเลย เราเดินทางยังไงสะดวกที่สุดนะครับ เริ่มจากตัวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เราวิ่งบนถนนเส้นพหลโยธินนะครับ ตัดเข้าเส้นมิตรภาพตรงสระบุรีนะครับ วิ่งตรงอย่างเดียวเลยครับ จนถึงฟาร์มโชคชัย และเราตัดเข้าเส้นธนรัตน์นะครับ วิ่งจนถึงกม.ที่ 23 นะครับ เราตัดเข้าเส้น 3052 เพื่อเข้าถนนเส้นเขาใหญ่วังน้ำเขียวนะครับ วิ่งตรงอย่างเดียวมาจนถึงช่วงกิโลเมตรที่ 13-14 นะครับ ก่อนถึงตัวToscanaก่อนถึงหอเอนประมาณสัก 800 เมตรนะครับ ที่ดินก็ยังอยู่ขวามือ สภาพแวดล้อมภายในแปลงนะครับ ก็ยังเป็นพื้นที่ ว่างเปล่าอยู่นะครับ ตัวเจ้าของก็ไม่ได้ทำอะไรกับตัวที่ดินนะครับ วิว 360 องศา ตัวที่ดินเองเขาก็ตั้งอยู่บนเนิน นะครับ ซึ่งก็เหมาะมากครับสำหรับกลุ่มที่ต้องการพัฒนาเป็นหมู่บ้านพักต่างอากาศ เป็นพูลวิลล่านะครับ หรือ กลุ่มของนักพัฒนาอสังหานะครับ ส่วนราคาที่ดินราคาเท่าไหร่นะครับ แปลงนี้ผมแปะ ราคาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูราคาได้นะครับ สนใจลงพื้นที่นะครับ สามารถติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามาได้นะครับ เรายินดีที่จะพาชมพาทัวร์ที่ดินในโซนเขาใหญ่นะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่ง อยากจะแนะนำนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดแปลงใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในโอกาสถัดไปนะครับ EP นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ